น้องเป็นโมโอเย่เอาเซ็งออกไฟเละจัดเยียมออกยังไมนะเอาเซ็งผัดเลยออกหอยแต่สัมผัสนะน้องออกน้องเหลเจียเหวีเหลโาเลเจียวออกเฮลโาเจียวเหี่ยงลเจียวบุญเมียนบุญไต่ตงว่าตุหมังเจียแต่ว่าเดือนกุมภาออกบุญเมียนเจียเลยนีหะออกเหนียหะเนียหะออนี่ก็ชมรมอยู่ชมรมศิลปินอออยู่เมียนนะเดี๋ยวจัดประกวด bảo y miền dung lên tôn tao à, dìa ta nếu ở lắm rồi nè hoa tu, tụ thì sám à, thì thêm tụ thì nửa ngân tàu ở thì sám phải hiểu tà phạm của có ở lượt tệ tại vì của tàu bền qua này bền lại quán lại quán thì xóm tao, phải tài diện Tao tao, bền Tao nhiều có nhiều có tác à, xem nghe cho dung quân dịch à. cho cho đảng tính Tao chúng ta gì ก็เดยวย่อไหนกำเมว่าความรู้สึกนะก็อินมอยน้าแต่นะเ๋ยมืนมาบุยอย่าความรู้สึกข้างข้ออย่างน้แต่ซรุตะปาจุ้งเราอานะมืเยมีเนให้หลงเหี้ยเ่ยไฟเนาะแต่มาบุหลงเหี้ยก่อเ่ยไฟเนี่ยไฟเนี่ยยอมอห้าทุ่เจ็บยึดห่างไงโหจะคูจนตะโหเชิงป่ามีง้ล้วหาปาุ้งเ่เดินสายแข่ง ตลอดอ่ะเยี่ยมจเยี่หงอจังเงียใจเยี่ยังอ่ะอาจามาเราพูดจังตุกหวัดเยี่ยมแข่งปาจุ้งแมตตรงอ่ายังม่ยังมุ่ยแต่เป็นเวทีแรกอาจารย์มาเราหมั่นเงิว่าก็อ้ว่าเฮ้ก็เวทีไอปาวจุ้งเนี่ะเนี่ยฮิวก็เสีก่เทงโจจุงปุ้นปาวเนี่ยเสยเฮ้ก็แก่ตัวอย่างชุดแต่อาจรชอบมาก็ khen tem nha và tem nhiễm cho ông nhìn quẩn và hết số nha là cao gì Ờ, thứ 9 Youtube Chết là tỏi nó mà không phải chơi ông bàn mà phải, ấy, ta ta Lâu, đó thơ, đúng, Chắc phản hả nay nó nó Như tôi rằng rất có số miền dung nó sẽ mà dung phản tỏi nó mà ta dung phải dung là lo ác xeng tuý à, có tao ta quân ta. hay tao tuý nhau phai liền chéi mẹ học tụt phám nhúng zoom phai sẽ đặt hôm à địa bà, bùn, miền nói quân gang quật phai quân cái tuý mỏng ché liền thôi chiêu chuan cùng cả hám ba nha quân nói là ภาษาวัยอิมิวท์ก็เลยกห้งหงางฮัลโเชิญชวนก็ว่าเดียกใส่กล้องถือเฮดเจน่าปุ่นว่าเหมือนทํทาตุ๊มขอฝากฟังถึงเยาวชนรุ่นหลังของเราเยาวชนอิมิวยนของเรานะคะให้ช่วยกันพูดภาษายิมิมียนเยอะๆแล้วก็ช่วยกันรักษาสื่สารอนุรักษ์วัฒนธรรมของอิมิวยนของเราไว้ว่าจะเป็นการใช้ภาษายิมิียนคุยในประจําวันแล้วก็อ,อย่างเช่นรักษาวัฒนธรรมอย่าง ปกติว่าวัดเนี่ยว่าเจียวขอตองบอสเลียมเขาถ่ายไมย่แคบยันไฟมมจานขอลองตเจียหงเนาะจะมาน้องน้องเยาวชวนในหมู่บ้านลำถาดนะหะแต่ฮานอ<ำ>ลำรู้สึกว่าอาหนูก็เคยเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนบอสเลียมค่ะเขาจะมีเต้นยูเมียนนะหายตัวหนูเองก็ ออมีการฝากออยยิมเย็นเนยะหัวอ่อดองตูห้หายวัดยุ่ยก็แล้วก็ชื่อเครื่องเงินอะไรพวกนี้ด้วยคะ่ะแล้วก็<ม>อยากฝากถึงอาเยาวชนทุกคนให้ช่วยสื่อสารเรื่องภาษาแล้วก็เครื่องแต่งกายของเราเช่กนการเย็บปักมากๆโอ้โหยิ้มฉันหน้าไม่เย,ยาวชนตรงตรงและอ่อกแต่แต่แต่ต้องหน้าไม้ตัวไฟตัวไฟมันปักแน่นอนไม่ตงโซนว่อใช่ไหมกลัวปังกลัวห้างอ่าเพราะว่า ยุย้งเมียนเราค่ะได้รับการขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งผ้าปักค่ะหนู<ม>ภูมิใจในตรงนี้มากๆแล้วก็อยากให้พวกเราเยาวชนรุ่นหลังช่วยสื่สาให้มันคงอยู่ต่อไปค่ะยาวยาวออกหน้าเมียนต่อไปหนูไม่หิ้วออกมาออกก็บริยย์ลายปากนะมี้าวงเนนด็กออกแต่หนูว่าภูมิใจหนูว่าปวดบริยยว่าความสําคัญนะมาะออกก็บริยยอวัฒนธรรมให้ยุดใ,ใจออกยาวยาวยาวขนาดนีแต่จัว z มังอ๋อ z o มังวันที่เก้าวันที่เก้าวันเี่ยมเยี่ยนตุ๊ต่อต่อครับวันเยี่ยมเยี่ยนวันวันที่สองอ่าเป็ดหามาเพียน้อยให้มา่้าวทีมั่งแต่เตยปรุงว่าตัวอย่างเย่เนี่ยงอุ้ห้อยว่าเย่ปรุงว่าเหมือนทำตุ้มหางยงี้ยอืดๆ zoom มังจุเต็มอ๋อจุเต็มอย่างนะชอบ a i n music ก๋อเลียนมีกันย้ YouTube เองเลี่ยนมีกดติดตามเจ๊ดังอ๋อวันที่เก้าเก้านาฬิกาเก้านาทีนาะ นี่ก้าวในก้าวนาฬิกาก้านาทีเป็นท้อยหลงแหลงจริงเทาว่าตอนลิ้นกอดังตอนลิ้นกอเฟี้ยดังเบือขนานดเบือสุดแต่งในวันนี้นะจุดจุดพุชชนีว่าไฟตอนชนีบัวนั่นนี่แสดงโจนที่จูงสุดแต่ก็แหล่งจริงเทาว่ตอนตอนลิ้นเสียาจออกน้าเว้เป็นอาจารย์แต่งเพลงเหยียดเตาคู่เมียนอะเยี่ยมนะจันท้ายเต๋อเนี่ยมันจะก็จบพูดจันท้ายเ้าโอเมียนว่าในงานจบพุดว่าอ่าเมอเมริกาเนี่ยเนี่ยทำติวเนี่ยมันก็ ก่งช้ำเงี้ยออกเบิกกินเช้านี่กินช้ำติดช้ำเงี้ยก้องผู้มีคนตายน้ำตาใจโอ้ยอาใจอย่าแปะตี๋ไปหรอช้ำติดอ่ะอ่ะขณะทศติดตามเจ้าอ่อนะติดตามเจ้าโอ้ปุณนกำลังใจปุ่นนะหลอดเจียวอ่ะหลอดเจียวแท่งจ่าหลอดเจียวเมียนอ่อชาวต้อนแบบจะเป็นหลอดเจียวเมียนอ่อตอนแบบหลอดเจียวเมียนเยลเล่เมียนอ่อเยนเล่สันเขี้ยวจะใส่พอนจะถูกฝากเขี้ยวหนวดต่อยโอ้ขณะจะไวันที่เก้าช่องอาเซง มิวสิกอ่ะเอี่ยมช่องยูทูบบ้าดติดตามยิ่ซูมมาโอ้อันาดจะโทษาแรงจริงมีมาต่าต่อตๆอ่ขอบคุณค่ะแรงจริงทำ